ความเร็วโดยเฉพาะ และพวกมันทำได้ดีเลยทีเดียว โดยมันสามารถวิ่งได้เร็วมากถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างที่บอกไปก่อนหน้า เสือพูมาถือว่าประสบความสำเร็จมากในฐานะผู้ล่า ร่างกายของมันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นผู้ล่าอย่างแท้จริง พวกมันมีน้ำหนักและกล้ามเนื้อค่อนข้างมากกว่าเสือชีตา ขาหน้าของมันนั้นมีความแข็งแรงมาก และหน้าที่หลักของขานั้นก็คือการจับเหยื่อเพื่อฆ่านั่นเอง อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อมูลสำคัญที่เราจะนำมาประกอบการตัดสินใจ ก็คือการกินอาหาร สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดที่เสือชีตาสามารถฆ่าได้ด้วยตัวเอง ก็คืออิมพาลา แต่เสือพูม่าสามารถโค่นสัตว์ที่ใหญ่อย่างเช่นกวางคาริบูได้ และถึงแม้เสือชีตาจะเป็นนักล่าที่ดี แต่ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว เสือชีตามักจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้และหนีไป จากข้อมูลที่ได้กล่าวไป จะเห็นว่าเสือพูม่านั้นมีน้ำหนักและกล้ามเนื้อมากกว่า ล่าสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่า รวมไปถึงเรื่องที่ชีตา